สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 30 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 21 มีนากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 เกมนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากทิโมธี กาสตันเย่และก็เจมส์เมดิสัน ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากโยอันวิสซา ส่วนสเปอร์ฮะวันนี้เปิดบ้านเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 3-1 ฮะเจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากเคิร์ซูมาของเวสต์แฮมเนี่ยทำเข้าประตูเองไปแล้วก็อีก 2 ลูกมาจากซอนเฮงมินครับเหมา 2 ลูกไปเลย แล้วก็ทีมเยือนครับได้ 1 ประตูจากซาอิดเบลลามา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 4 ทีมที่เพิ่งเตะจบไปครับสเปอร์ขยับมาอยู่ที่ 5 นะฮะก็ไล่จี้อาร์เซนอลอันดับ 4 เหลืออยู่ 3 คะแนนแต่ว่าเตะมากกว่า 1 เกมนะครับแล้วก็ถีบแมนยูไนเต็ดรวมไปอยู่ที่ 5 แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แพ้ไปก็อยู่อันดับที่ 7 มี 48 คะแนนเหมือนเดิมเลสเตอร์ซิตี้ขยับมาอยู่ที่ 10 หลังจากเก็บเพิ่มไป 36 คะแนนส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 15 มี 30 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 8 คะแนนด้วยกัน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ซัดไป 20 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 31 วันเสาร์ที่ 2 เมษายนก็จะมีลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดไบรตันพบกับทางนอริชซิตี้เบอร์ลี่เจอแมนซิตี้เชลซีเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดลีดพบเซาแธมป์ตันวูฟเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็แมนยูจะเจอกับเลสเตอร์ ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนมีเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันแล้วก็สเปอร์เจอนิวคาสเซิล ก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับอาร์เซนอล